การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล
โรงเรียนวัดดอนกลอย ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลดอนกลอย อำเภอหนองขาหย่าง จังหวัดอุทัยธานี มีเนื้อที่ทั้งหมด 8 ไร่ 32 ตารางวา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 1 เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีโรงเรียนมาเรียนรวมได้แก่ โรงเรียนวัดห้วยรอบ และโรงเรียนวัดหนองเขื่อน มีนักเรียนจำนวน 86 คน ข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน 10 คน ภายใต้การบริหารงานของนางสาวสุภาวดีเลียงครุฑผู้อำนวยการโรงเรียน มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนผ่านการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อพัฒนาทักษะและสมรรถนะในศตวรรษที่ 21 ท่ามกลางกระแสในยุคโลกาภิวัตน์ที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและเศรษฐกิจ เยาวชนของชาติกำลังตกอยู่ในสภาพที่อ่อนแอ ครอบครัวแตกแยก การระบาดของยาเสพติด ขาดความรับผิดชอบ และการมีจิตสาธารณะ ค่านิยมที่มุ่งเน้นการแข่งขันทางด้านวิชาการ มากกว่าการสร้างคุณธรรมจริยธรรม ระเบียบวินัย ด้วยเหตุนี้ที่เป็นจุดเริ่มต้นให้โรงเรียนวัดดอนกลอย พัฒนานวัตกรรม การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบ STEAKS MODEL ใต้ร่มมหาวชิราบารมี ต้นกล้าแห่งความดี วิถีดอนกลอย วัตถุประสงค์ในการจัดทำนวัตกรรม 1. พัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา 2. พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ 3. ใช้ในการบริหารงานเพื่อส่งเสริมสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ การขับเคลื่อนการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบ STEAKS MODEL ใต้ร่มมหาวชิราบารมี ต้นกล้าแห่งความดีวิถีดอนกลอย ภายใต้ 6 ประเด็นยุทธศาสตร์ ดังนี้ 1. การบริหารจัดการเชิงระบบ โดยการนำนโยบายจากกระทรวงศึกษาธิการ หน่วยงานต้นสังกัด จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา นำสู่การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี การจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ สร้างความศรัทธาแก่ผู้ปกครองและชุมชน 2. การทำงานเป็นทีม ผู้บริหาร ครู และบุคลากร มีความตระหนักในการทำงาน มีการสร้างจุดมุ่งหมายร่วมกัน ร่วมคิด ร่วมวางแผน และดำเนินกิจกรรมต่างๆ ไปด้วยกัน ให้ความร่วมมือกับชุมชน และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ในการพัฒนาการจัดการศึกษา 3. การมีคุณธรรมจริยธรรม ผู้บริหาร ครู และบุคลากร ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดี มีวินัย รัก เมตตา เอาใจใส่ต่อศิษย์ จริงใจ รับผิดชอบ โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวม 4. การจัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย โดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่มุ่งเน้นสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน ดังนี้ ด้านที่ 1 มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ส่งเสริมประชาธิปไตยและวินัยนักเรียน รู้จักบทบาท สิทธิ และหน้าที่ของการเป็นพลเมืองดี กล้าคิด กล้าทำ และกล้าแสดงออกอย่างถูกต้อง อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และขนบธรรมเนียมประเพณี ยึดมั่นในศาสนา มั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ มีความรู้ความเข้าใจที่ดีต่อชาติบ้านเมือง ด้านที่ 2 มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่ดี สร้างวินัยให้เป็นคนดี มีจิตสาธารณะ และห่างไกลจากยาเสพติด ดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข ด้านที่ 3 มีงานทำ มีอาชีพ ส่งเสริมทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ เพื่อสร้างทัศนคติที่ดีต่อการประกอบอาชีพที่สุจริต พัฒนาตนเองสู่การเป็นผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ สร้างแรงบันดาลใจในการค้นหาการประกอบอาชีพที่สนใจ ถนัด เหมาะสมกับวัย นำความรู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพที่ก่อให้เกิดรายได้ ด้านที่ 4 เป็นพลเมืองดี จิตอาสาพัฒนาชุมชน เป็นการเริ่มต้นสร้างความเป็นจิตอาสา การสร้างความเชื่อมั่นให้กับเยาวชน ว่ามีความสามารถที่ผู้อื่นต้องการ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพ และการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เพื่อสังคม ซึ่งเป็นคุณธรรมขั้นพื้นฐานของการเป็นคนดี 5. การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC โดยการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในประเด็นปัญหาต่างๆ ร่วมคิด ร่วมทำ หาแนวทางการแก้ไข การนำไปทดลองใช้ และสรุปผลการดำเนินงาน 6. การนิเทศ ติดตาม และประเมินผล ดำเนินการนิเทศติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน ตามโครงการต่างๆ ภายในโรงเรียน มีการปรับปรุง แก้ไข และพัฒนาให้ดีขึ้น นิเทศการจัดการเรียนการสอน เพื่อรับทราบปัญหา และเสนอแนะแนวทางการแก้ไข เพื่อให้เกิดเป็นห้องเรียนคุณภาพ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น ผลจากการใช้นวัตกรรม 1. นักเรียนมีความพร้อมทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ มีคุณธรรมจริยธรรม มีจิตสาธารณะ และเป็นพลเมืองดีของสังคม ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข 2. ครูและบุคลากร มีคุณธรรม จริยธรรม มุ่งมั่นในการทำงาน มีความสามัคคี เป็นที่ยอมรับของชุมชน และทำงานอย่างมีความสุข 3. ผู้บริหาร บริหารงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาล เน้นการมีส่วนร่วม เป็นที่ยอมรับของชุมชนและหน่วยงานต่างๆ บริหารงานอย่างมีความสุข 4. ชุมชน สร้างภาคีเครือข่าย แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ช่วยเหลือ และร่วมพัฒนาสังคมให้น่าอยู่ มีความสุขกับการดำเนินชีวิต ผลงานที่ประสบความสำเร็จ 1. ผ่านการประเมินรอบที่ 3 บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย 2. ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2563 ประเภทสถานศึกษา ประถมศึกษาขนาดเล็ก ระดับทอง 3. ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ หรือ ONET ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 โรงเรียนวัดดอนกลอย ค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้ โรงเรียนวัดห้วยรอบ ค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้ 4. ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน หรือ NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2563 โรงเรียนวัดดอนกลอย ค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน จุดเด่นของนวัตกรรม คือการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา และพระราชปณิธาน ตามแนวทางของในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่มุ่งเน้นสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน คือ มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ให้แก่นักเรียนโรงเรียนวัดดอนกลอย ที่เปรียบเสมือนต้นกล้าที่มีความพร้อม ค่อยๆเจริญเติบโต หมั่นรดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย ด้วยการปลูกจิตสำนึกในการสร้างความดี จากต้นกล้าเล็กๆ ก็จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่มีคุณค่าในตนเอง และเป็นผู้ก่อประโยชน์แก่ชุมชนและประเทศชาติต่อไป